โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
มันไม่มีเสียงที่บ้านไล่กลับไปข้างหน้าด้วยกูก็พยายามพูดกันอยู่แหละที่จริง แต่มัน
เกิดมาปุ๊บแม่งซัดพอดีเลยเฮียแบบ27พอดีเป๊ะเลยเฮียอย่างควยเลยสัตว์
ทันเหรอ
มัน27พอดีไงกูเกิดหลังไฟเขา มึงขยับรถกันใช่ปะล่ะ
โอ้ยน้องเนว
บอกว่าให้พวกมึงขยับแค่แถวหน้าขยับมาเลยนะขยับมาเลยนะมันขยับมาปุ๊บมึงขยับเลยนะโอเคปะไม่ต้องจอดนิ่งนะมึงสมาธิกันหน่อยนะ
ต้องเป็นมึง
ขยับมึงขยับไปเนี่ยสมมติว่า มึงจะมึงเอามึงคิดแค่นี้ว่า
มาอย่างเงี้ย
ว่าไม่มึงฟังกูมึงคิดแค่เรื่องนี้ว่า พอไม่ว่าระยะไม่ว่า space อะไม่ว่า space ของ gap ระหว่างรถเรากับรถมันอะแค่ไหนมึงขึ้นไปตรงกลางอะตรงกลางคือตรงไหนมึงขึ้นไปให้ถึงตรงกลางอะให้ได้เล่นหน่อยให้ได้ดันให้ได้แบบว่าสู้หน่อยอะ
งั้นกูว่า
อย่ารอรับ
หันหลังให้มันเลยไหมจะได้ไม่ต้องแบบเสียเวลาแบบพลิกแพงตะแคงรั่ว
เออ
เอาไง
หันเนี่ย
ก็คือหันหลังคือสมมติว่าหันหลังให้มันใช่ไหมพอมันขยับมาปุ๊บแล้วก็
มึงก็วนมาแค่นี้
เราก็ดูเราดูหลังไว้ใช่ไหมถ้ามันถึงระยะแล้วถ้าแบบว่า5วิสุดท้ายเราก็หักขวาแล้วก็จอดแค่นั้นพอแล้วก็ลง5วิสุดท้ายหรือไม่ก็ลง2วิสุดท้าย อย่างนั้นง่ายกว่าปะ
ง่ายกว่า
เอาง่ายคือเราจะหันขวาทั้งหมดมึงคิดว่าไงลองฝึกไหมเวลา10 นาทีน่ะ เท่าไหร่6 นาทีเหรอ
เดี๋ยว
ไม่ต้องหรอกว่ามันน่าจะเข้าใจกันแหละคน
ลองดูไงเผื่อมันเกิดสถานการณ์จริงขึ้นมาไม่เป็นไรรู้ก็รู้ไปสิ
พี่แพท
ไอแพทเอาไอแพทเป็นจุดศูนย์รวมจักรวาล ไอแพทลองดิ เอาไอ้นี่ไม่ได้ฟัง ก็หมายถึงว่าเราจะหันตูดให้มันใช่ไหมถ้าสมมติมันใกล้ถึงเวลาปุ๊บแบบ1 นาทีประมาณ 30 วิสุดท้าย
ให้กูนำไป ระยะที่
ใช่เราแต่ว่าจอเราอะก็ดูข้างหลังไว้ว่าระยะมันถึงประมาณไหนโอเคพอสมมติประมาณ10 วิสุดท้ายแล้วถ้ามันจอดแล้วอะเราก็แค่ขับมาแล้วหันขวาแล้วก็ลง3 วิสุดท้ายก็ได้อะไรอย่างนั้น
เนี่ยแค่นี้หักมาต่อกัน
โอเคได้
ขวาแล้วก็ลงเลย
กับที่เดิม
จบ แต่ทีนี้ลิมูซีนอะมึงจะทันหรือเปล่า
ไม่ต้องเป็นห่วงกูหรอกมึงห่วงมึงเหอะกูเห็นจอดรถกันสเปซสปาเหลือเกินที่
ไม่ต้องห่วงกูแล้วพวกกูอยู่หลังสุดทั้งนั้นอะ
ให้กูออกก่อนนะโอเคไหม
เอาไอ้มึงดู GTB สีส้มเป็นหลักโอเคปะ
รถไอ้โกะมันก็เด่นนะเอาไหมให้รถโกะนำไหม
รถไอ้โกะมันซิ่งเลยเดี๋ยวมันระวัง
เดี๋ยวไอ้โกะมันจะโดนยิงเปิดปะ
กูก็ต้องไปอยู่มึงหมายถึงว่ามึงก็ต้องมามึงก็ต้องให้กูเป็นคันท้าย
ไม่ คนที่นำก่อนคือมันคือแถวแรกไงอย่างคนที่ตามหลังมันคือแถวสองไอ้กลุ่มมันจะได้ save ตัวเองได้ไง
ว่าจอด45 องศาก็ได้อะแบบไม่ต้องแบบ180อะอะไรอย่างนั้นอะ
ไม่คือมึงแค่จอดให้มันต่อกันมันไม่ได้ยากเลยเว้ย
มึงไม่ต้องจอด90 องศาหรืออะไรขนาดนั้นนะมึงแค่แบบ
หรือว่าจริงๆแล้วให้กูไปเป็นแบบหัวขบวนซ้ายสุดแล้วให้คนต่อตูดกูไปเรื่อยๆกูไม่ต้องอยู่ตรงกลาง
ไอ้เกตมึง test เสียงน้องอะดิ test เสียงน้องอะดิเฮ้ยพวกมึงตื่นกันอยู่ปะเนี่ยเฮ้ยมึงพร้อมปะเนี่ย
จริงนะไม่กดดันนะเล่นเป็นตัวเองนะ
เล่นให้เต็มที่กูบอกพวกมึงแล้วไงว่าแพ้ชนะไม่สำคัญเว้ยขอให้พวกมึงเล่นเต็มที่ก็พอใช่ปะ
ไม่ต้องซีเรียส
แค่ในส่วนที่ผิดพลาดแล้วก็เล่นใหม่แค่นั้นเอง
หยองแบบนั้นแหละ
เล่น
ไม่หยองมึงฟังนะมึงทำเพื่อมาแรงน้องมึงบอกไปเลย
ไม่มึงไม่ต้องซีเรียสยังไงพวกมึงชนะอยู่แล้วเกมเนี้ย
มาเกมนี้ฉันก็รู้
เอามาตั้งแต่แรกเลยเว้ย
ไม่แล้วสามคนใหม่ลั่นไหมเนี่ยฮัลโหลเงียบไปแล้วเนี่ย
ลั่นครับลั่น
ตามอยู่
ลั่นคนเดียวเลยคนอื่น
ลั่นลั่นนะกูไม่ดีเลยนะ
สามคนพูดคนเดียวคืออะไร
อีกสองคนอ่ะ
อีกสองคนหลับ
โอ้ยคัส
ไก่เฟียสอ่ะ
หลับแล้ว
พี่คัสหลับแล้วเหรอ
พี่ลั่นดิ
พี่คัส
ได้กี่บงอ่ะได้กี่บงอ่ะ
เหรอพี่หลับเหรอ
46
อ้าวชิบหาย
3 นาทีนะ
แต่บางทีกูก็อยากแพ้เสียงในหัวถ้าแม่งแบบลงย้าย
พี่กัสล่ะ
บ้านมันเลยต้องเล่นอะไรทั้งนั้นแหละ
พี่คัส
อ้าวว่าไงว่าไงครับ
คนในรถผมหลับพี่
นะน้อง
อ๋อเหรอ
เปิดน้องม็อก
พี่กินเลย
ตอนนี้จะดันไปถึงบ้านมาเลยเหรอ
กินขนม
ฟังกูนะตาเนี้ยจะเป็นเราที่ดันบ้างนะ
ต้องใช้ว่าขยับขึ้นไป
คุยกันดีๆเอาดี
ขยับขึ้นไป
คนมีชายปะคน
ขยับขึ้นไป
อะไรนะ
เป็นว่าค่อยๆกินโซนไปอ่ะค่อยๆกินไปอ่ะ
คนไม่ชาย
พี่ขอลั่นลั่น
เพราะว่ามันมีข้อเสียอยู่แล้ว
ขอลั่น
6 2 7
นี่แน่นี่แน่ได้
แถวสองมันได้เพื่อนเราจะไม่โดนหิ้วไปไง
ถ้างั้นเราก็เล่น
ต่อไปพี่จะบับว่านี่แน่นี่แน่
พี่คัสอยู่ไหมเนี่ยพี่คัส
อยู่
เพื่อนมึงฟังกูนะนิดเดียวเองนิดเดียวเอง
เพื่อนจะไปโดนซ้ำฟรีหลังบ้านเขาอะ
เราไม่ได้แบบว่าโดนรวดเดียวหายซะหน่อย
ไฟมึงแบบเปิดได้ตลอดเลยมึงขายแค่แบบนิดเดียว
เอาเลยนะเดี๋ยวไว้นี่แน่เลยนะ
ใช่จะเป็นนี่แน่
จับมันให้หมดแหละ มันจริงมันก็50หน่อย
เกียวก็ลองไปบ้างดูตีหัวมันแล้วก็นี่แน่โดนดิ
ขอโทษ
มันน่าจะ feel แบบว่า
ไหนเกียวลองสิ
ไม่
ถ้าเราไม่รับเราจะเล่นได้เลยเนาะ
แล้วมันทำตามก็พูดอยู่ก็อย่าเพิ่งทำ
ไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลยถ้ามันเดินกูก็เดินมาดิบิวค้างน่ะสุดนู่น
มันก็สุดท้ายมันก็ตามเรามา
หรือว่าเราจะเซตเลยแล้วก็ลงเลยแล้วมันจอดตรงไหน
ก็ซัดเลยอ่ะ
ก่อนเลยเอาปะล่ะเล่นยังไงไหมล่ะ
ไม่แต่มันต้องรอประกาศ
มัน
ต้องรอประกาศอันนี้ก่อนไม่ใช่หรอ
ก็
เขาจะเสียทำมิ่งตอนลงไง
แกล้งบ้าใส่มันเลยปะล่ะ
ไม่ถ้าแกล้งบ้าแบบนั้นอ่ะปืนเราเล่นฟรีอยู่แล้วอ่ะแต่มึงห้ามหลุดนะ
พอยปืนนะ
เออแต่มึงต้องรู้พอยนะ
รู้พอย
ไม่คนในไฟอ่ะคือมึง
ในไฟอ่ะเออเอาออกมา มึงห้ามแหลมกว่าเดิมนะใช่อันนั้นอ่ะมึงต้องเล่นโซนนั้นจริงๆมึงห้ามแหลมเลยนะอันนั้น
55 วิสุดท้าย
เอาไงทับมาลงเลยไหม
แบบที่คุยกันไว้แหละไม่ต้องอะไรหรอกหรือว่ายังไง
ไอ้แบบเดิมที่
เอาไปนี้ก่อนเออแบบนี้ก่อนแบบเดิม
22เอมีโอกาสแก้อี
เอาเป็นแบบนี้เอาเป็นแบบนี้ก็ได้หมายถึงว่ามึงเห็นแนวรถอย่างนี้ป่ะคิดว่าไงถ้าแบบขยับมาแล้วแบบว่าลงแบบนี้เลยลงแบบนี้เลยอ่ะ
ลงได้อยู่นะเอองั้นเอาเลยไหม
ง่ายดีป่ะ
เขาเปลี่ยนแนวรถนะพี่
ก็เปลี่ยนตามแล้ว
งั้นก็ได้งั้นก็ถ้ามันขยับมาเดี๋ยวเราลงเลยตอน
เราลง2 วิสุดท้าย
แต่มันจะไม่กว้างนะ
เราลง
เล่นได้ใช่ไหม
เออแต่ถ้ามันไม่ลงตามเราจริงๆมันก็เสียนะเพราะมันเกินเวลาก
ว้างมากเลย
เราลง2 วิสุดท้ายก็ได้ลงสัก58อ่ะ 58 วิ
กดเข็มขัดรอเลย
โอเคนะ
เออกดรอเลยเข็มขัดอ่ะ
58 วิ
กดเข็มขัดรอเลยกดเข็มขัดรอเลย
มึงดูขนาดนั้นเลยนะ
ลิมูซีนอ่ะ
เออรู้หรือจอดต่อตรงนั้นเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนเดียวขยับค่อยๆขยับค่อยๆขยับ ลง 58 วิ ลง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 
ลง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 
มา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 ข้างหน้าขึ้นหน่อยนะ
เสร็จมา
ลงกลางลงกลางเล่นตรงกลางเล่นตรงกลางเล่นตรงกลางตรงกูตรงกูตรงกลางตรงกลางตรงกลางนะเล่นตรงกลางเล่นตรงกลางซัดเลยซัดเลยซัดตรงกลางเลยซัดตรงกลางเลย ซัดเลยซัดเลยซัดเลยเอาศพมาด้วยซัดเลยเอาศพมาด้วย
ไม่ไหว
ตรงกลางตรงกลาง
ไม่น่าไม่น่า
เลยเอาศพมาด้วยเอาศพมาด้วยเอาศพมาด้วย
มึงซับไปเลยมึงซับไปเลยเพื่อน
มองไม่เห็นเลยสีอ่ะ มองสีไม่เห็น
ตรงกลางนะเอาศพมาด้วยศพมาด้วยเร็ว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  แล้ว เยอะศพมาเยอะศพมาเยอะเพื่อนตายศพมาด้วยเพื่อนตายศพมาด้วยศพมาด้วยเพื่อนตายศพมาด้วยเพื่อนตายศพมาด้วยเพื่อนตายศพมาด้วยศพมาหน่อยศพมาหน่อยเล่นตรงกลาง
เอาผมจะจัดเอาผมจะจัดเอาผมจะจัดเพื่อนแหลมไปว่ะแหลมไปว่ะ
เอาศพมาหน่อยเอาศพมาหน่อยเอาศพมาหน่อยเร็วเอาศพมาหน่อย
ตายเลยแล้วไม่ตายเลย เอาศพไปหน่อยเอาศพไปหน่อย
เอาศพมาดิ
เอาศพมาหน่อยเอาศพมาหน่อยเอาศพมาหน่อยกูล้มนะ
พี่เอาเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อยเขาล้มแล้วดึงเพื่อนหน่อยใครลุกดึงดึงเพื่อนหน่อยหยิบเพื่อน
เอาศพมาหน่อยเอาศพมาหน่อย
29ว29เพื่อน
เอาเขาไปด้วยเขาตาย
29เพื่อนไป
เร็วเอาศพมาเยอะเอาศพมาเยอะ
เอาศพไปก่อนเอาศพไปก่อน
แล้วเยอะเอาศพมาเยอะ
หยิบศพหยิบศพ
ชุบแล้วชุบแล้วมาเยอะ29 29
เดินมากลางเดินมากลางเดินมากลาง
เดินมา
เดินมากลาง
ไปตรงกลางดันขึ้นไปหน่อยดันขึ้นไปหน่อย
พี่ดันขึ้นมาหน่อย
ดันขึ้นมาหน่อย
ดันขึ้นมาหน่อยเขาซ้ำอยู่ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย เอาเพื่อนไปหยิบเพื่อนด้วย
กลางเล่นตรงกลางดึงศพดึงศพมาดึงศพมาดึงศพมาชุบเลยชุบเลย
พี่ยิงได้หน่อย
มาเล่นตรงกลาง
พี่รถ
มาเล่นตรงกลางมาเล่นตรงกลางมาเล่นตรงกลางหน่อยมาโหตรงกลางไว้เร็วมาเล่นตรงกลางเพื่อนโดนซ้ำตรงกลาง
รถเขา
เอาศพมาหน่อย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 
ต่อศพไปหน่อยต่อศพไปหน่อยต่อศพไปหน่อย
เอาศพมาหน่อยเอาศพมาหน่อยเร็วๆเพื่อนโดนซ้ำเอาศพมาหน่อย มาเล่นตรงกลาง
โอเซเว่นมาลงตรงกลางโอเซเว่นมาลงตรงกลางโอเซเว่นโอเซเว่นโอเซเว่นมาลงตรงกลาง
เล่นตรงกลางเล่นตรงกลางนะเอาศพหน่อยเอาศพหน่อยเอาศพหน่อย
รถนะ
ศพเราเยอะนะ
โอ้ยอย่างน้อยก็ได้เล่นด้วย
เยอะมากนะศพเราเยอะกว่านะ พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดขวาพี่เบิร์ดพี่เบิร์ดขวา
มันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว
ไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อน
เห็นบ้านไหลซ้ายนะไหลซ้ายนะ
กดบ้านคนกดบ้านคนได้ปะ
ไหลซ้ายโน่โดนซ้ำนะ ไอ้โน่ไอ้โน่ กูถึงบ้านนะกูถึงบ้านนะ เล่นไปไหลซ้ายไหลซ้ายไหลซ้าย
สวยสวยมาก
กูโดนฟีดกูโดนฟีดไหลซ้ายไปไหลซ้าย
บูดได้บูดได้
ซ้ายไปไหลซ้ายไป
ตาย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 ที่กระจอกไอ้เหี้ย
ดึงศพถอยมา
เฮ้ยอย่านัวอย่านัวอย่านัว
จริงๆไหมเดี๋ยวมองไม่เห็นเนี่ยว่าสีไหนเป็นสีไหนเลยเดี๋ยวไม่เห็นเลยอ่ะทุกคนช่วยหน่อยทำยังไงดีก็ต้อง ReShade ใช่ไหม ยังไม่ได้ลง ReShade ด้วย คือมันมองยากพอแบบเวลาตายแล้วมันเป็นสีน้ำเงินอ่ะ มันมองอะไรเป็นสีดำหมดเลยเนี่ยตอนเนี้ย เดี๋ยวค่อยปรับ มันตายอยู่มันปรับไม่ได้
ให้เพื่อนหายสอง
ชุบเพื่อนหน่อย
ยังไม่ได้ลง ReShade ด้วยค่ะ ไม่รู้ว่าเป็น คนเดียวปะ เอ็งมองออกว่าถามจริง มองไม่ออกเลยสีไหนเป็นสีไหนเนี่ยตอนเนี้ยเอาจริงๆไหมเวลาเพื่อนเดินมาซึ่งเกลไม่รู้เลยว่า เชื่อใครเดินมาวะ <laughs> นี่ตาบอดสีแล้วเนี่ย น้องไม่ออกใช่ไหมเดี๋ยวหนูปรับแสงให้นะเดี๋ยว ช่วยเตือนด้วย
ขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
ยิ่งตอนโดนยิงอ่ะแล้วลุกขึ้นมาคือเกล มองยากมากคือทุกวันนี้คือตีไปก่อนโดนไม่โดนตีไปก่อน เอาจริงไหมเดี๋ยวว่าเราอ่ะควรที่จะชุบเลยอ่ะแบบ หยิบไม่ว่าใครอ่ะก็หยิบมาก่อนไม่ว่าเพื่อนหรือเราอ่ะต้องหยิบมา
ขอบคุณครับ
แต่ว่าเดี๋ยวทำเต็มที่แล้วอ่ะเมื่อกี้เอาจริงๆไหม ขอบคุณค่ะพี่หมอ
ไม่ไอเกสแต่เมื่อกี้ กูไปแก้ให้มึงกูไม่ช้านะกูกล้าพูดนะพอมึงเรียกปุ๊บกูหันไปยิงไอ้นั่นล้มปุ๊บแล้วกูก็โดนไฟปืนไฟกลางแก้เลยนะแล้วกูก็ล้มแบบไม่ได้ช่วยมึง
ไม่แล้วพวกมึงได้ยิงปืนไฟกลางบ้างไหมกูอยากรู้ไอ้ตีกูว่ามึงอยู่ไกล
ไม่ตอนมึง
ไม่แป๊บนึง
มึง
ไอ้ตีกูว่ามึงอยู่ไกลไปนะตอนเปิดไฟอ่ะ มึงอยู่ไปอยู่ตรงลีมูซีนแต่เกตเลยอะกูว่ามึงขยับไปข้างหน้าหน่อยก็ได้นะ
ไกลมาก
ไกลไปหน่อย
หมายถึงว่ากูไกลมากนะเพราะกูต้องขยับไปเพื่อยิงไฟ
เล่นไฟมึงจะถอยไปไกลทำไม
เผื่อเพราะว่าตำแหน่งมึงอะถ้าสมมติมึงยิงไฟด้วยมึงแหลมเอาปืนเหี้ยตัวกลางไฟมันอะปืนมันเวลหนึ่งเองอะ
เป็นไงได้ไหม
ขยับขึ้นไปเหมือนกันเพราะต้องไปช่วยยิง
เดี๋ยวตีได้ แต่แบบว่า
มึงตายไปแล้วกูชุบมึงเกิดใช่ปะ
มันแบบ
ตายต่อกูชุบไปตีเกิดทำไม
เดี๋ยวว่าเราต้องแบบชุบเลยอะคว้าได้ต้องชุบเลยอะ
ใช่ไหมคือแบบ
ไม่งั้นเขาก็จะเอาเพื่อนจะชุบไม่ทัน
ตีมาช่วยไง
ใช่คือเขาดึงเร็วมากเลยอะ
ทั้งศพเราทั้งศพเพื่อนอะ
ระยะปืนมันต้องไปอยู่ใกล้ขนาดนั้นเลยหรอ
แต่ที่กูมันช่วยเกตเพราะว่ากูเดินมาแกเกตไอ้เกตมันสู้ปืนได้ไงแต่มันโดนอีกกระบอกแก้
มึงสามารถแก้จาก
เราใช้ปืนสองได้ไม่คุ้มเว้ย
จริงนะ
แก้จากไกลๆได้นะ
ระยะใช้ความยิงแบบ
ไอ้สัตว์เอาจริงนะกูอยู่ไฟกลางกูไม่ได้ลุกเลยไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ตอนที่คิมสั่งให้ชนเลยอ่ะเรายังวนๆอยู่เลย
คุยไงมันจะได้รู้ว่าพลาดตรงไหนแล้วกูมั่นใจว่าไฟกลางเราก็ฆ่าไปเยอะเหมือนกันแต่ไม่เอาศพเข้ามาไม่ได้
คือ
ไม่ดันนะถ้ามันสามแมตช์แล้วอ่ะฆ่าไม่ดันมันก็ภาพเดิมดิ
กูดูนี่กูดูแบบย้อนหลังคือเพื่อนเราอะเวลาโดนฆ่า
ไอ้ไฟกลางอ่ะมึงลังเลอะไรวะไอ้ตอนเปิดอ่ะ มึงอย่าลังเลดิไอ้การ์ดมึงพาเพื่อนเข้าไปเลยพาไอคิวพาไอหยองพาไอม็อกเข้าไปเลยโอเคปะมึงพามึงบอกน้องเลยช่วยกันมาก
ไม่คือเวลาเพื่อนตายอ่ะมึงดึงมาหน่อยเมื่อกี้วอลรถไป7-8 คนแล้วไม่กลับมาเลยนะไม่เด้งกลับมาเลยนะ
ใช่ก็ตั้งจังหวะนั้นที่เปลี่ยนบ้านคือ
แต่รู้มองอยู่นะคิมคือมันเอาไม่ได้อะคือเพื่อนเราล้มเยอะมากแต่มันวิ่งไปได้ไงเข้าใจไหม
แต่เมื่อกี้เดินดันซ้ายไม่ได้ใช่ป่ะโน่ไม่ได้ใช่ไม่ได้เลย
เดินไปแล้วโดนยิงกด
ไม่คือกูอะบอกตั้งแต่ที่วอลมัน20แล้วว่าให้กูอะพูดกับเกตไปแล้วว่าให้เกตอะสร้าง space ขวาเลยเพราะกูมองว่าโดนแน่ ตั้งแต่วอล20
แต่ขวามันไม่ได้ไงแต่ขวามันไม่ได้ไงรู้ไม่แต่ตอนวอล24กูได้ศพ10นะ
ไม่ยังไงเดี๋ยวกูมองว่าไม่ไหว
เนี่ยปรับสุดแล้ว
ขึ้นขวา
ช่วยหน่อย
คือสมมติถ้ามึงจะย้ายบ้าน
ดู ปรับสุดแล้วด้วยอันนี้คืออะไรอ่ะ
มึงก็ย้ายไม่ได้เว้ย
ใช่
แต่ทีนี้แบบว่าที่แรกพอ
มันมืดจังวะ
สองกระบอกสามกระบอกแล้วทีนี้แบบมันไม่ไหวอ่ะมันเอาคนออกมา
ไม่ได้ลง ReShade ด้วยอ่ะคนดู
เอาคนออกมา
ถ้าอย่างนั้นน่ะกูจะถามพวกมึงว่าปืนได้ฝั่งไหนนะถ้ากูบอกว่าแต่ต้องย้ายแล้วอ่ะคือกูจะถาม
กูว่ามันต้องตั้งพื้นที่รอไว้เลยอ่ะมึงไม่ใช่แบบพอจะย้ายบ้านแล้วก็แบบมันกูว่ามันไม่ทันแล้วเพราะว่า
เดี๋ยวไม่ได้ลง ReShade นะคะปกติคนอื่นเขาลง ReShade กันทุกคน
เดินขึ้นเท่ากับว่าถ้ามันจะย้าย
มันก็เลยมืด
มันจะไม่ต้อง
เพราะมันเป็นสีของเกมนี้มันไม่ได้ปรับอะไรอ่ะ
กูอยากแก้มาอีกทีคือแบบว่าคืออยากให้แบบโฟกัส fight จริงๆอ่ะ5กระบอกอ่ะแบบนวดไปเลยอ่ะถ้ามันไม่ดันมาเราเล่นเหมือน win แรกอ่ะถ้ามันไม่ดันมาเราก็ไม่ต้องดันไปอ่ะให้ fight ดันก่อนอ่ะไม่ใช่ปืนนำ fight อ่ะ get ปะให้ fight นำปืนไม่ใช่ปืนนำ fight อะไรอย่างนั้น
หน่อยเว้ยน้อง
แต่ไฟก็ต้องอุ้มกันไวๆนะถ้าเล่นแบบนั้นอ่ะ
คือกูว่ามองแบบนั้นเราได้เปรียบแต่เลยแบบว่าทั้งระยะปืนทั้งอะไรก็แล้วแต่แบบคือถ้าแบบปืนมึงเอาปืนเดินแต่ไฟแพ้ปืนไฟไม่เดิน
ไม่เป็นไรนี่ไฟตอนเช้าแล้วน่าจะไม่ น่าจะดีขึ้นนะถ้าไฟเช้า
กล้าชนกล้าเหี้ยไปเลยแบบกล้าชนอ่ะแล้วปืนมาโฟกัสไฟ5กระบอกไปเลยแต่ถ้าเกิดระยะมันเข้าก็เหมือน win แรกกูบอกไปแล้วไงถ้าเกิดระยะมันเข้าปืนมึงก็ต้องโฟกัสปืนแค่นั้นเอง มันเล่นอ่ะมันไม่ได้ไหลมันไม่ได้แหลมเลยนะขวาซ้ายมันแหลมบอโฮป
ไม่แหลมไม่แหลมไม่แล้วเล่นซ้ายสูงแล้วกูให้โมแก้แค่คนที่มาตามกูนะไม่ต้องแก้ปืนใช่ปะ
แล้วทีเนี้ย กูอยากไปยิงไฟชิบหายเลยว่ะไอ้เหี้ย คือกูจะบอกเซนไอตีคือว่าคือตรงกลางอ่ะ เวลาปืนมันถึงระยะมันคือปืนหนึ่งอ่ะถ้าอันเนี้ยมันก็ต้องอยู่ที่ไฟด้วยนะถ้าไฟดันไปปุ๊บแล้วปืนมันอยู่ในระยะที่มึงยิงได้ก็คือยิงแม่งให้หมดเลยเว้ย ไฟมันก็ต้องรู้ด้วยว่าฆ่าได้แล้วดันไปเลยไม่ต้องถอย
ใจหน่อยนะ
พยายามคุยกันเว้ยแถวหน้ามึงอย่าลังเลเว้ยดันมาหน่อยช่วยกันช่วยกัน
ไม่
พี่ไปถึงรถ
กูขอเสริมนิดนึงคือ feedback ใน fight มาไอแผงหน้า4คนที่กูเซตอ่ะมึงกล้าเล่นกว่านี้ได้ไหม กล้ามันกล้าไม่ได้แปลว่าหม่งอ่ะกล้าคือ
ได้ไหม
ถ้าจังหวะ มึงตอบกูดิว่ามึงกล้าเล่นกว่านี้ได้ไหม
ได้ครับพี่
แบบว่าเพื่อนแถวสองจะได้มีจังหวะเล่นมึงมั่นใจหน่อยมึงกล้าเล่นเลย
ได้ครับพี่
กลัวอะไรพวกมันน่ะ
ตายเดี๋ยวมีคนรอหยิบอยู่แล้วอ่ะ
รอหยิบอยู่แล้วไม่ต้องกลัวเลยมึงเปิดได้อยู่แล้วเชื่อกูดิมึงเล่นกันไหวอยู่แล้วไอ้เหี้ย training 2,000 ล้านชั่วโมงพวกมึงไหวอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเหี้ยวะ
ไอ้ม็อกไอ้การเดี๋ยวพี่ลงอัคระให้โอเคปะ
2,000 ล้านชั่วโมงเหี้ย
ไม่โดมิโน่เว้ยมึงต้องได้ออกไม้เว้ย
ไอ้โม่มึงยิงนวดปกติเลยใช่ไหม
ยิงนวดปกติพี่
นั่นน่ะนวดไปห้ากระบอก
หลังบ้านเราเมื่อกี้ใครอะฝั่งตรงคลองอะ
ถ้าเกิดเพื่อนเราโดนออกไปอ่ะตอน
พี่ว่าอย่าเพิ่งรีบชุบนะคุณ skill play น้องอย่างโหดอ่ะเก็บไปสองอ่ะแต่ชุบไปก่อนมันตายตอนชุบ
เพเมื่อกี้อยู่มีน่าใจเพ
ใครวะใคร
เล่นไปก่อน
เล่นอย่างโหดชุบอย่างกากเนี่ย
ไอ้คัสแต่หัวทองมีสองคนน่ะไอ้คัสมึงเล่นมา
ไปสองแล้วอ่ะ
พี่การเดวชุบพี่การบ้าตอนนั้นอ่ะ
มึงตีไปได้นะเว้ย
ชุบครับ
ขออย่างเดียวเลยคือมึงไม่
แล้วเราก็ตาย
มึงทะลุแบบเหยียบได้นะเพื่อนล้มอะไร
ใช่ ไม่แต่กูจะบอกอย่างนี้ ถ้ามึงมั่นใจ มึงอย่าลืมว่ามึงตีอยู่มึงเรียกเพื่อนได้เฮ้ยมาชุบพี่ยูมิชุบคนนู้นคนนี้
ไม่มีใครว่าอีโก้หรอกทุกคนเขามีประสบการณ์หมดเขาไม่มองหรอกว่าตรงนั้น
ของพอเล่นใช่ไหมไม่ต้องเซ็ตใช่ปะ
กระสุนพวกมึงพอไหม
ไม่เพราะว่าภาพที่กูแบบพูดตรงๆนะเดี๋ยวรอจบนี่เดี๋ยวกูเปิดให้ดูก็ได้นะคือกูล้มฝั่งขวาเว้ยกูล้มอย่างเดียวเลยไม่ได้เล่นเลยเว้ยกูกับคิวอะไรตรงนั้นอ่ะคือมันยิงแบบยิงค้างเลยอ่ะ
มันไม่ให้กักกู
ใช่ โดนยิงจนแบบว่าเพื่อนโดนเอาไปต่อหน้าต่อตาไอ้เหี้ยแบบไม่ได้ลุกขึ้นมาตีด้วย สองไฟติดๆแล้วอะที่โดนแบบนี้
โดนแต่ไฟแรกนะเชฟ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่